คุณก็รู้อยู่แล้วว่าการที่คุณเข้ามาเป็นมือที่สามในชีวิตครอบครัว มันทำให้ครอบครัวเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณก็ยังเพิ่มเลเวลตัวเองอีก
อืม
คือฉันอยากออกหน้าออกตาอยากให้สังคมรับรู้ ลืมไปหรือเปล่า ว่านั่นคือผัวชาวบ้าน ตอนนี้บอกไว้เลยใครอยากเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยเตรียมตังค์ในกระเป๋าไว้เยอะๆ
เขาจะมีความผิดอย่างไรบ้างใครที่มีปัญหาแบบนี้นะคะมาปักหมุดฟังกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดี
กลับมาแล้วนะคะกับ
เดี๋ยวช้าไป
เดี๋ยวดีเลย อ่ะกลับมาแล้วนะคะกับสตรีขี้เล่ากับวันนี้ที่เป็น episode ที่
สิบสี่
เย้โอเคก่อนอื่นนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณ ซิม เอส Global สำหรับผู้สนับสนุนใจดีแบบนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องของกฎหมายนั่นกฎหมายนี่กฎหมายไม่รู้จะทำยังไงตดตดตดวะ
จด เดี๋ยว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 คือว่ารีบพูด
ติดต่อได้ที่เบอร์ ติดต่อกลัวกลัวสปอนเซอร์หายใครที่มีปัญหาอยากปรึกษาเรื่องของกฎหมายต่างๆวีซ่าหรือแม้กระทั่งเรื่องของเอกสารที่จะต้องดำเนินการยังไงนะคะก็ปรึกษาได้เรามีทีมงานที่คุณภาพระดับ global เลยนะคะไว้คอยบริการให้นะคะแล้วก็ใครที่สนใจอยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการนำสินค้ามาในแอลของเรานะคะเราก็เอามาฝากได้ที่เบอร์
ถูกต้องค่ะ
ศูนย์ เก้า สาม สี่ สอง เก้า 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 สาม สอง นั่นเองนะคะติดต่อคุณซาร่าได้เลยนะคะและอาทิตย์ที่ผ่านมาแม่ฟังข่าวมาที่มันมีเรื่องของผัวน้อยเมียน้อยเมียใหญ่เมียหลวงอะไรเงี้ยเขาบอกว่าทะเบียนสมรสมันไม่ใช่แค่กระดาษนะคะเปิดช่องกฎหมายเอาผิดเมื่อสามีมีเมียน้อย
หรือเมื่อผู้หญิง
อุ้ย
มีสามีน้อยก็เช่นกัน
อ๋อเหรอจริงเหรอ
อ่าจริงคุณ
ผู้หญิงผู้หญิงก็ได้เหรอ
ทั้งกฎหมายมันใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ไม่ได้ระบุว่าจะต้องเป็นเฉพาะผู้หญิงเท่านั้น
อ๋อ ใครก็ได้
คนที่เข้ามาเป็นมือที่สามในชีวิตครอบครัวกฎหมายไม่ได้ห้ามให้มีกิ๊ก
ไง อืม
แต่ถ้าทำร้ายจิตใจกันเมื่อไหร่
แม่งก็มีตั้งแต่ตั้งแต่มึงมีแล้วไหมมันก็ทำร้ายจิตใจกูแล้วป่ะ
ก็มี แต่ว่าถ้ามีแล้วไม่ได้ออกหน้าออกตาเชิดชูเหนือภรรยาตัวเองหรือเนื้อสามีตัวเองไปไหนก็เอามันไปด้วย
ขึ้นหิ้งแห่ อ้าว เดี๋ยว
แล้วเอาเมียกับผัว ถ้าใครที่แบบว่ามีบ้านน้อยเป็นผู้ชายก็เอาเอ่อผู้ชายสามีไว้บ้าน ถ้าใครมีบ้านเล็กบ้านน้อยเป็นผู้หญิงก็เอาเมียจริงๆไว้บ้าน
อืม แต่ว่าเขาบอกว่าการออกสื่อหรืออะไรต่างๆนี้เขาเรียกว่าห้ามก็คือโชว์ในที่สาธารณะมีคนอื่นรับรู้ว่างั้นเถอะ
ใช่คือคุณยกย่องผู้หญิงอื่นหรือว่าผู้ชายอื่นที่ไม่ใช่สามีตัวเอง
อ๋ อ อ่า
ไม่ใช่ภรรยาตัวเอง
ที่ถูกต้องตามกฎหมายที่มีทะเบียนสมรส
ใช
นั่นเอ่งนะคะเขาจะมีความผิดอย่างไรบ้างใครที่มีปัญหาแบบนี้นะคะมาปักหมุดฟังกันแล้วก็อันนี้ขอเรื่องนี้เลยบอกเลยว่าที่เนี้ยคลิปเนี้ยเป็นเรื่องของสาระล้วนๆเลยเพราะว่าคนไม่รู้
สาระ
สาระแน
เดี๋ยวจริงๆ
สาระแน
เดี๋ยวรู้สึกว่าเราสองคนจะแบบว่าคือขี้เล่าขี้เมาแต่จริงๆแล้วเราก็จริงๆก็มีสาระแต่อาจจะไม่ได้สาระมาก
ไม่ ไม่ใช่
แล้วก็หลักๆของเราอ่ะเราก็จะฟังมาจากคนรอบข้างด้วยหรือเปล่า
สาระที่พูดเนี่ยไม่ใช่สาระอะไรสาระแน
สาระแน่
เออ เขาบอกว่าในรอบสัปดาห์เนี่ยมีจากกรณีข่าวสิบตำรวจเอกท่านหนึ่งนะคะเข้าวิวากับผู้หญิงอีกท่านหนึ่งแล้วเมียหลวงเนี่ยดังในคลิปมาก
เมียหลวงก็มาเลย
โอ้โห มาเลยจ้ามาตั้งแต่แห่ขันหมากยืนด่าไปตบไปตีกันในงานนู่นนั่นนี่แม่สามีนี่บุกไปกระชากแล้วก็เอานี่เลยนะเอาทะเบียนสมรสนะคะไปยืนยันแล้วว่าเขาเป็นคนที่ถูกต้องจดทะเบียนตามกฎหมายถูกต้องก่อนที่จะเกิดการฟ้องร้องเกิดขึ้นนะคะกระทั่งสุดท้ายนะคะศาลได้ตัดสินให้เมียน้อย จ่ายเงิน
เดี๋ยว เดี๋ยวคือว่าหันมาทางนี้แล้วก็แบบเมียน้อยทุกวันเนี้ยไม่ใช่
ไม่ ไม่ใช่ก็เวลาฉันพูดถึงเรื่องสามีภรรยาคุณจะแบบว่าขึ้นหม้อไง
ขึ้นหม้อว่า
ใช่ไหมก็คือคุณจะแบบว่าเข้าใจความรู้สึกได้ดี
ไม่ฉันก็แบบว่าคือฉันก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายที่เป็นบ้านหลักแล้วก็บ้านบ้านรองก็อย่างที่เคยพูดว่าบ้านรองบางครั้งเองตัวเองก็อาจจะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นบ้านรองแต่บางคนที่รู้แล้ว
เออ ถูก ก็ยังเป็นอีก
ว่าตัวเองเป็นบ้านรองก็ยังเอาตัวเองเสือกเข้าไปตรงนั้นอีก
เออ รักนะแต่ขออยู่ในโซน
โซนอะไรคุณเข้าใจป่ะคนพวกเนี้ยมันจะมีคือเรียกว่า
เริ่มละ
มันจะมีเลเวลอยู่อยู่อยู่แล้วอยู่เลเวลเลเวลหนึ่ง
เริ่มละ เออเออ
คือหนึ่งสมมุติว่าตอนแรกเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยผู้ชายหรือผู้หญิงคนนี้เขามีสามีมีภรรยาเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้ว
อืม อ่าฮะ
ฉันรับได้คือด้วยความอยากจะเข้าไปเสือกในชีวิตครอบครัวเขาก็จะแบบว่ารับได้ทุกอย่าง
เขาก็รักของเขาไหม
ไม่รับได้ทุกอย่างตอนแรกก็อยู่ในที่ของตัวเองอยู่อย่างมิดชิดอยู่อย่างเงียบสงบ หลังจากนั้นไม่นาน
เป็นไง
มันก็จะเพิ่มเลเวลชีวิตตัวเองขึ้นไปอีก
เช่น
อยากได้นั่นอยากได้นี่อยากเสนอหน้าอยากแบบเชิดชูตัวเองให้คนอื่นได้เห็นว่าชีวิตฉันก็มีแบบคือรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าภูมิใจอ่ะภูมิใจในผู้ชายผู้หญิงที่ไม่ใช่ชีวิตของตัวเอง
โอ้ย กูไม่กล้าขัดเขาเลย
อ้าวก็มันจริงคุณลองดูสิผู้หญิงทุกคนที่อยู่นี้ถ้าเกิดว่ารู้ตัวเองจริงๆแล้วไม่อยากเข้ามาจริงๆในจุดเนี้ยเขาจะไม่ขยับเลเวลตัวเองไปอยู่ในที่อื่น
เออ อืมอืม น่า
เขาจะรู้ว่าเขาควรจะอยู่ยังไงเหมือนที่ ดาราสาวบางคนที่พูดว่าอยู่ให้เป็นอยู่เป็น
อยู่ให้เป็นเออ
คุณออกคุณรู้สึกไหมบางครั้งการที่คุณอยู่ไม่เป็นมันทำให้ชีวิตคุณอยู่ยากแล้วคุณก็รู้อยู่แล้วว่าการที่คุณเข้ามาเป็นมือที่สามในชีวิตครอบครัวมันทำให้ครอบครัวเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณก็ยังเพิ่มเลเวลตัวเองอีกคือฉันอยากออกหน้าออกตาอยากให้สังคมรับรู้
อืม อืม เอียงเสลี่ยงเอียงเสลี่ยง
คือนั่น มึง ลืมไปหรือเปล่าว่านั่นคือผัวชาวบ้าน
โอ้ยแรง
หรือไม่คุณลืมไปหรือเปล่าว่านั่นน่ะคือเมียของชาวบ้าน
โอ้ยโอเคโอเคเข้าใจ
ถูกป่ะ คือถ้าเกิดอยากเป็นบ้านน้อยก็ควรจะอยู่แบบสงบเสงี่ยมและก็เจียมตัว
เขาเรียกว่าอยู่ให้เป็นนะคะอยู่เลยฮะ
หรือแม้บางครั้งจริงๆเราไปโทษเขาก็ไม่ได้นะบางครั้งก็ต้องโทษไอ้คนหลัก
คนกลางไง
คนหลักที่มันพาคนอื่นไปเชิดชูไป เชิดชูหน้าตาเหนือกับภรรยาหรือสามีตัวเอง
เขาอาจจะมีอาชีพเป็นอาชีพเชิดสิงโตก็ได้เธอ
เออมันก็เป็นไปได้เนอะคือแบบเชิดเพื่อให้คนรู้ว่าอ๋อฉันอยู่ตรงนี้นะฉันเป็นแบบนี้นะฉันใช่แบบนี้นะเฮ้ยเพื่อ
นี่ ถูกและนี่ไงกรณีนี้นะคะคุณเมียน้อยเนี่ยก็จำเป็นจะต้องจ่ายเงินทดแทนให้กับเมียหลวงเป็นจำนวนสองแสนบาท
น้อยไป
โอ้ย
แต่ฉันจะบอกว่าสิ่งที่ภรรยาหลวงทำหรือว่าสิ่งที่
หรือเขาเขาน่าจะคิดเป็นปีนะแบบว่าแบบทำไมปะปีหนึ่งสองแสนสิบปีสองล้านเอออันนี้ฉันว่าคุ้มในการที่จะแบบว่าไปเอาหน่อยนะ
สิ่งที่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าแบบ
คือเอาง่ายๆเลยนะนะตอนนี้บอกไว้เลยใครอยากเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยเตรียมตังค์ในกระเป๋าไว้เยอะๆกฎหมายไทยเขารับ
สายเปย์กัน
อาสายเปย์ใช่ใช่ต่อจากครั้งที่แล้วแต่สายเปย์นั้นเขาเปย์ให้กับคนที่เขาชอบโดยที่ไม่ได้คนคนนั้นไม่ได้มีพันธะ
คอนเซปต์แม่ที่แล้วแม่บอกว่าพวกสายเปย์เป็นคนที่ทุ่มเทให้กับความรักนั่นเอง
ใช่ เขาไม่ใช่แบบเปย์แบบฟุ่มเฟือยหรือเรื่อยเปื่อยแต่พวกเนี้ยไม่ใช่พวกสะพวกเนี้ยพวกอยากได้
เออ อืม
อยากมีอยากเอา
อืม
เอามาแล้วเป็นของเราหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ฉันกำลังบอกว่าสิ่งที่เอ่อครอบครัวเนี้ยหรือว่าภรรยาหรือว่าคุณแม่ภรรยาเนี่ยไปทำเนี่ยไม่ถูก
ค่ะ ก็ไม่ควรไปตบตีเออ
ไม่ถูกในที่นี้ว่า ใช่คุณไม่ควรไปตบตีเขา
ไม่ควรน่ะ
คือมัน ในเมื่อบ้านเรามีกฎหมายที่รองรับในเรื่องแบบนี้แล้วใช้กฎหมายเป็นตัวทำเป็นตัวที่เสนอให้เขารู้มากกว่า
แม่แต่บางอย่างนะกฎหมายมันช้ากว่าความสะใจเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณอยู่สายซอฟต์มันคือยังไงมันคือยังไงไหนเล่ามาซิ
ฮะ สาย soft อะสาย soft ไม่ก็ก็คือจริงๆเข้าใจแหละด้วยความที่คนมันมีความรู้สึกถูกปะการถูกแย่งสิ่งเขาเรียกว่าคนของเราหรือว่าคนที่เรารักถ้าคุณแบบว่าถูกแบบว่าทำร้ายจิตใจอะอารมณ์มันขึ้นปะนี่แม้กระทั่งไปถึงคุณแม่คือหมายความว่าเขาอยู่กันเป็นครอบเป็นครัวมาก่อนอย่างเงี้ยแม่ของคุณภรรยาหลวงเนี่ยไปตามไปจิกตบให้ถึงที่เลยนี่หมายความว่าคุณเนี่ยทำร้ายจิตใจไม่ใช่แค่ภรรยาคุณคนเดียวนะคะ
อืม ไปถึงครอบครัวทางใช่
ภรรยาครอบครัวคนที่อยู่ในครอบครัวคุณทั้งหมดหมายความว่าการที่คุณทำแบบนี้มันผิด
ใช่คุณเหมือนเหมือนกับว่าบางทีครอบครัวครอบครัวหนึ่งยอมรับกับผู้ชายหรือว่าผู้หญิงคนนี้ให้เข้ามาอยู่ในครอบครัวแล้วก็หมายถึงว่าเขายอมรับทั้งหมดแล้วใช่ใช่แต่พอมาวันหนึ่งคุณทำให้เขามีความรู้สึกว่าสิ่งที่เขาวางใจสิ่งที่เขาเชื่อมั่นในตัวคุณอ่ะมันหายไปมันถูกทำลาย
อืม ค่ะ เขายอมรับคุณน่ะเออ มันถูกมันถูกทำลายเออ
คือแก้วมันมันร้าวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ถูก
แล้วฉันคิดว่านะในกรณีเนี้ยเขาคงทนมานานมากพอสมควรแล้วแหละกว่าที่เขาจะลุกขึ้นมาทำกันขนาดนี้
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคุณสาวๆทั้งหลายที่เป็นเมียหลวงเนี่ย
คุณสามีที่เป็นเมียหลวงเอ้ยสามีที่เป็นผัวหลวงเฮ้ยจะพูดยังไงดีวะ
เป็นเมียแต่งเป็น เอออะไรก็ตาม เขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเราไม่ได้ชู้เหนือกฎหมายอะเหนือเหนือขันหมากหรืออะไรก็ไม่รู้ที่เขาเรียกเรียกกันเนี่ยคุณควรจะต้องมีทะเบียนสมรสนะคะเพื่อเป็นกระดาษมันไม่ใช่แค่กระดาษใบหนึ่งไง
เราไม่ได้เป็นชู้ เออ
มันเป็นเขาเรียกว่าตัวที่สามารถกอบกู้เกียรติศักดิ์ของเราให้กลับมาได้ หรือว่าเราเรียกร้องสิทธิ์ในทางกฎหมายได้เช่นกันนะคะอืม
ใช่ ตัวกฎหมายที่ว่าหรือว่าประมวลแพ่งและพาณิชย์เนี่ยหลักๆเนี่ยจะอยู่ที่มาตราที่เอ่อก็คือพูดว่ามาตราที่หนึ่งห้าสองสามอะไรอย่างเงี้ยระบุให้สิทธิ์แก่ภรรยาหรือสามีที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยสามารถเรียกร้องค่าทดแทนจากหญิงอื่นหรือชายอื่นที่เป็นชู้ได้
เออ
คำว่าเป็นชู้เนี่ยไม่ได้หมายความว่า
อืม แต่พี่เอ็นดูหลายคน
คุณจะต้องมีเพศสัมพันธ์หรือว่าพูดกันในเชิงเดี๋ยว
ฮะ
เชิงนั้นเสมอไปหมาย
พี่ไม่ได้เป็นชู้
หมายถึงว่าถ้าคุณยกย่องหรือว่าเชิดชูบุคคลอื่นที่ไม่ใช่สามีหรือภรรยาของตัวเองเราก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องจากเขาได้เช่นกัน
อืม เช่นการอันนี้เนี่ยโพสโซเชียลทำคลิปแบบ
ทุกวันนี้ทุกคนชอบลงโซเชียลจริงๆแล้วว่าฉันว่านะทุกวันนี้นะภรรยาหลวงหรือว่าสามีเนี่ยนะ
เออ
ไม่ได้รู้เรื่องราวจากคนอื่นๆ
รู้จากกู
รู้จากโซเชียลมีเดีย
จะบอกว่ารู้จักมึงนั่นแหละ
ใช่เพราะว่าพวกที่เป็นบ้านเล็กบ้านน้อยต่างๆนานาเนี่ยเขาชอบเขาชอบที่อย่างที่ฉันบอกไงเลเวลแรกคือฉันอยู่ได้ฉันอยู่เป็นฉันอยู่ได้ฉันอยู่เฉย
ค่ะ อืม
เลเวลที่สองก็ up ขึ้นไปเรื่อยๆฉันจะเริ่มแบบโพสตอนแรกคุณอาจจะยังไม่เห็นหน้าอาจจะมาขาแขนนู่นนั่นนี่
นี่นี่ไง มีเนคไทอยู่ในรูปอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ อะไรอย่างเงี้ยเหมือนหนังที่เราดูอะไรอย่างเงี้ย
สายโคนันสายโคนันเราจะรู้ มีของ มีเนคไท มีสิ่งของเขาอยู่ในภาพถ่ายอะไรเงี้ย
ไม่บางคนนะคุณรู้จักป่ะแบบว่าคือแค่ถ่ายภาพเอาแค่ถ่ายภาพนะเว้ยสามีอาจจะลงภาพมุมหนึ่ง
ทำไมอ่ะ เออ
น้อยก็อาจจะลงอีกมุมหนึ่งแต่คนที่เป็นภรรยาคุณลืมว่าพวกเนี้ยเขาเกิดมาเพื่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นนักสืบ
เออ
แค่จุดเล็กจุดเดียวทั้งสองฝั่งแม่งก็สามารถเอามาประกบกันแล้วก็รู้ว่าเออมึงอยู่ที่เดียวกัน
มันจะมีคนแบบนั้นจริงๆเหรอที่ทำได้
มี มีฉันรู้ฉันรู้จักคนหนึ่งฉันรู้จักดีมากเลยถ้าสนใจติดต่อมาถามได้นะคะ
เหรอ
ใช่ คนนี้เขาเก่งมากฉันขอบอกว่าเขาเก่งจริงๆคือเพียงแค่จุดเล็กน้อยในชีวิตฉันแบบว่าเฮ้ยมึงไม่น่าหาเจอว่ะ
ค่ะ
ไม่หาเจอด้วยอ่ะแล้วภาพสองภาพแม่งห่างไกลกันมากคือร้านร้านเนี้ยแม่งอาจจะมีมุมมีหลายมุมแล้วก็หลายโซนมาก
อย่าง เออ
แต่คนคนนี้สามารถที่จะระบุได้
สามารถหาชื่อได้
แม่งระบุได้ด้วยอ่ะ
อยู่ที่ไหน
ว่าชื่อร้านชื่ออะไร
ชั้นไหน
ชั้นไหนที่ไหน
เออ เอาสิ เอาสิ
เฮ้ยเอาอะเอากับเธอสิใครสนใจนะคะอยากได้แบบว่านักสืบสายสืบติดต่อมาที่เราได้ค่ะ
เอาสินะ เอากระเซอ ยะแล้วคุณจะรู้ว่าเขาเป็นใคร
ใช่ฉันขอ
ขายของ
<laughs> เหมือนเมื่อกี้ที่เราบอกว่าคุณแบบว่าฟ้องได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออใช่
เขาก็บอกว่ามีบอกว่าสามีภรรยาจะฟ้องชู้จะต้องเตรียมอะไรบ้างคุณ
อ่ะ มา จดโอ้มีสิทธิ์ด้วยเหรอ
สิทธิ์สิบสามประการที่ภรรยาหรือสามีตามกฎหมาย
อ่ะ ข้อแรกว่าไป
นี่เดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่มีสาระ
เออ เราก็ไม่มีจริงๆนะ
หนึ่งมีสิทธิ์ในการรับมรดกของท่านในผู้ในฝั่งภรรยานะคะมีสิทธิ์ในการรับมรดกของสามีและก็ลูกๆค่ะ
อืม โอ้โห
สองมีสิทธิ์เรียกค่าเสียหายหรือที่เราเรียกว่าค่าทดแทนจากเมียน้อย
ค่าเสียใจ
ได้โดยไม่ต้องหย่า
โอเค
หรือเราจะหย่าก็ได้ เออดังต่อยทำไมวะ
แสบหูมาก เขาจะมาตะโกนใส่ฉันทำไม
สาม เฮ้ยฉันอ่านแล้วฉันชอบมีสิทธิ์ยึดความเป็นเมียหลวง
เอออะ ทำยังไงวะ
ยึดทำไมวะ
ยึดยังไงวะ
แปลว่าหากผู้ชายมันเลว
แม่ใจเย็น
เขาพูดแบบนั้นฉันอยากจะให้คุณซูมเข้ามาจริงๆว่าไม่ใช่ฉันเขาบอกว่าหากผู้ชายมันเลวหรือว่าผู้หญิงมันเลวเนี่ยเราจะไม่หย่าก็ได้ถือทะเบียนสมรสมันไว้
อ่ะเร็ว นี่แขนกู
ถือไว้แบบนั้น
ถือไว้ก่อนไว้
เรียกค่าหย่าก็ทำได้
กลับมาดูนะ เออ
คือกอดแม่งไว้จนกว่าจะตายจากกันไปข้างหนึ่งเพื่อ
ก็ได้แค่อย่างไงเอ
ก็ได้มาแล้วก็ปล่อยมันไปจะไปเรียกร้องอะไรซ้ำซ้อน
อ สมัยนี้ผัวกับทองเลือกอะไร
เลือกทอง
ทอง
ถ้าเกิดอยากได้ผัวทองมาแล้วมึงเอาผัวไปเลย
เสียทองเข้าหัวเอาตัวไปเลยเอาทองมา
เสียผัวเอาไปเลย สมัยนี้ไม่มีแล้วคุณใครบอกว่าเงินไม่สำคัญสำคัญ
เออ เงินทอง เงินโลกมันหมุนได้ด้วยเงิน
เงิน คุณจะบอกว่าไม่มีเงินอยู่ได้เออใช่แต่ถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนั้นทำเงินให้คุณมากพอนะคุณก็เก็บไว้ก่อนก็ได
เออ โลกมันหมุน ฮะ ตัวเงินตัวท้องอย่างเงี้ยเหรอ
เออเอ๋ย นี่ฉันไม่แรงนะเฮ้ยเขาบอกต่อไปว่าไงอ่ะ
ซาร่าหลังเบาๆ ว่า
สี่เขาบอกว่าความผิดบางประเภทที่สามีภรรยาทำต่อกันเนี่ยไม่ต้องรับโทษนะ
เช่น
ลักทรัพย์เช้ามาคุณเห็นตังอยู่ในกระเป๋าสามีปุ๊บหยิบเลย
ไม่ผิด มา
เฮ้ยเพิ่งรู้
เฮ้ย เฮ้ยคุณผู้ชายระวังกระเป๋าตังค์คุณไว้ดีมันไม่ผิดกฎหมายนะเว้ยเออ
จริง เอ้ ย เป็นความผิดบางประเภทที่สามีภรรยาทำต่อกันไม่ต้องรับโทษเฮ้ยเพิ่งรู้อ่ะ
มิน่าล่ะ
อืม
เออ
มันดีอย่างนี้นี่เองการมีทะเบียนสมรส
เออ เออดีดีดีอ่ะ
ห้ามีสิทธิ์ในการเรียกร้องค่าเลี้ยงดูบุตร
อื
จากสามีในกรณีที่เราเป็นภรรยานะคะหกมีสิทธิ์ในการเรียกค่าเลี้ยงดูจากสามีเพราะสามีภรรยาต้องเลี้ยงดูซึ่งกันและกัน
ม ค่ะ อ่า
หากไม่เลี้ยงดูภรรยาก็มีสิทธิ์เรียกร้องตรงนี้ได้ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ข้อเจ็ด
นี่
มีสิทธิ์ในการจัดการสินสมรสเช่นการกู้ยืมเงิน
อ๋อในกองมรดกหรืออะไรก็ว่าไปอืม
อืม ในกองมรดกหรืออะไรใช่แต่นะคะมีสิทธิ์ในการใช้นามสกุลสามีถ้าสามีเป็นคนตระกูลดัง
อ๋อ
การใช้นามสกุลสามีจะถือว่าเป็นเกียรติมาก
ก็ก็ก็มันก็เป็นประตูอย่างหนึ่งนะการที่แบบได้ใช้นามสกุลอืม
ใช่แต่ทุกวันนี้ผู้หญิงบางคนเองก็เลือกที่จะใช้นามสกุลตัวเอง
ถ้านามสกุลสามีดังกว่าเขาไปใช้ของเขาเถอะ <laughs> นะเรามีสิทธิ์ใช้ไง
เขาจะมาเรียกร้องเราไหมว่าโอ๊ยเอานามสกุลฉันไม่ใช้อะไรอย่างนี้
ก็กูมีทะเบียนสมรสเออเข้าใจปะมันมีมันมีของมันอ่ะต่อ
ทะเบียนสมรส อืมเขาบอกว่าข้อเก้านะคะหากเป็นหญิงต่างชาติก็มีสิทธิ์ขอสัญชาติไทยได้
อ่ามันมีมันอันนี้มันมีเงื่อนไขในเรื่องของเป็น
อืม การขอสัญชาติอ่า
เอ่อ Marry Visa เป็นอะไรอย่างงี้อีกเดี๋ยวก็อันนี้ก็มาปรึกษาเราได้เหมือนกันเออ
อ่าโอเค หากสามีรับราชการนะคะภรรยาก็มีสิทธิ์รับเงินสวัสดิการต่างๆได้เช่นเงินสงเคราะห์บุตรเป็นต้นแต่ก็ต้องดูนะคะว่าเขาให้สิทธิ์อะไรบ้าง
เออ
อืม
อืมเอาอื้อทำไม
ฉันก็ฉันก็ว่าน่าสนใจแต่รู้สึกว่าทั้งเราสองคนก็ไม่ได้เออมี
ไม่มี
ทั้งเออเป็นข้าราชการจะระดับสูงระดับต่ำระดับไหนก็ไม่มี
หาผัวก่อนตอนเนี้ย
เดี๋ยวเซเว่นมีขายไหม
ไม่มีเขาลากสแตมป์ไปหมดแล้ว
เออใช่ช่วงนั้นเอาสแตมป์ไปแลกหมดแล้ว
เออ
เออแย่จัง
อ่ะต่อ
สิบเอ็ดนะคะสิทธิ์ในการเรียกร้องตามกฎหมายในฐานะผู้เสียหายในคดีอาญา
หุยเป็นคดีอาญาเลยเหรอ
เอออันเนี้ยอันนี้ฉันก็ยังไม่เข้าใจนะแต่ว่าก็อ่านไปถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเรามาขยายความกันอีกที
เออเดี๋ยวเรามาค่อยมาขยายนะเดี๋ยวค่อยมาขยายอืม
หุยสิบสองมีสิทธิ์ในความหึงหวง ข้อนี้อาจจะไม่ได้ทำนำไปใช้ในคดีอาญาได้แต่เป็นการป้องกันตัวจากชู้
ก็อย่างนี้เราก็ตบได้สิ
หรือทำร้ายผู้อื่นเพราะบันดาลโทสะ
เขาเรียกว่า
อ๋อซะอย่างเมื่อกี้ก็แสดงว่าบันดาลโทสะ
ไม่ผิดบันดาลโทสะป้องกันตัวหรืออะไรก็ตามได้หมด
ซึ่ง ซึ่งซึ่งซึ่ง
ซึ่งว่า
ต้องดูรายละเอียดในคดีอีกทีนึงไม่ใช่คุณจะแบบว่าอยู่ดีเข้าไปตบพัวพัวพัวโดยไม่มีเหตุการณ์นู้นนั่นนี่มาก่อน
อ๋อ ก็บันดาลโทสะอ่ะ
แล้วคุณบอกว่าคุณบันดาลโทสะ บางทีบ้านน้อยเขาอาจจะอยู่ในโซนแคบๆของเขาแต่คุณก็แบบว่าเหมือนแบบไปละไปเออไม่ได้ไปละลานไปทวงสิทธิ์แต่ว่า
ไปละลานเขา อ่า
ลืมไปหรือเปล่าว่าเขายังไม่ได้ทำอะไรคุณก็ต้องระวังด้วย
เขาเออนิดนึงนิดนึงจริงๆเนี่ยซาจะมองอีกมุมหนึ่งนะถ้าสาเมียน้อยกับเมียหลวงร่วมจับมือกัน
เออ ว่า ไปตบใครล่ะนั่นแสดงว่าอีผู้ชายคนนั้นแม่งต้องมีมากกว่าสองถ้าร่วมกันขนาดเนี้ย
ไม่ ถูก ไม่ฉันหมายถึงว่าการสร้างครอบครัวไงก็แบ่งวันกันไปดูอะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่า
ไม่ได้
เออไม่ได้ก็ไม่ได้
อันเดียวไม่ได้มีไว้แชร์มึงไม่ใช่ Facebook เนี่ยเอาไปแชร์หรือไม่ใช่คนละครึ่งเนี่ยเดี๋ยวก็แชร์คนละครึ่งเหรอนี่อยู่ในโครงการเหรอ
เอ้ย เขาก็เขาโครงการไง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เวลาแชร์ต้องเข้าร่วมโครงการ
ก็โครงการไง
ต้องสแกนด้วยไหม
สแกนก็เดี๋ยวก็ทำสแกนขึ้นมาได้
แชร์คนละครึ่ง
ใช่
กรรมก็ตัดไปเลยแล้วกัน
สามวันครึ่ง
ไม่มึงตัดไปเลยคนละครึ่งจะได้ไม่ต้องใช้เลย
อ๋อเหรอ
บ้า
บ้ามันก็
โครงการของรัฐเขามีมาว่าเพื่อให้ช่วยเหลือ
เดี๋ยวกลับมาที่เรื่องผัวไม่เกี่ยวกัน
ก็นี่ไงฉันกำลังบอกว่าเฮ้ยมันใช้ได้ด้วยเหรอวะคนละครึ่ง
เออ เออไม่ได้
เออบ้าตอนมึงแต่งตอนแรกไม่บอกเลยว่าแชร์ได้
เออ
ถ้ามันแชร์ได้กูก็แชร์ได้
พูดถึงใครเหรอ
ไม่ไม่พูดเฉยๆพูดทั่วๆไป
พูดทั่วไปใช่ไหมอ๋อ โอเคโอเค
คุณลืมหรือเปล่าสมัยนี้ชายหญิงเท่ากัน
อืม
เออผู้ชายทำงานนอกบ้านผู้หญิงก็ทำงานนอกบ้าน
ถูกต้องนะคะก็เป็นสิทธิของสาวๆแบบเราเนี่ยก็เขาเรียกว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บาตร
ยังฉันยังไม่จบเหลือข้อสิบสาม
อะไรไม่จบเหรอ อ่า
เออ
ถามก่อนฉันคิดว่านางจบแล้วฉันเดา
ยังฉันแค่พูดเรื่องบันดาลโทสะเขาบอกว่าข้อสิบสามข้อสุดท้ายบอกว่าเมื่อมีการหย่าเนี่ยบางเคสอาจจะมีการเรียกสิทธิ์ค่าเลี้ยงชีพ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
ค่าเลี้ยงชีพ
เออ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นสิทธิ์เบื้องต้นที่เราควรจะรู้ไว้
ทุกอย่างมันอยู่ตอนที่ว่า
เฮ้ยสิบสามข้อ
มันอยู่ตอนที่ว่าเราไปทำเรื่องหย่าหรือสลักหลังในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าตอนทำเรื่องหย่านั่นเองเพราะเนี่ย อันเนี้ยคุณไปตกลงกันที่อำเภอ อยากเจอหน้าอำเภอก็ไปเจอได้นะจ๊ะ
อำเภอ
อำเภอเปล่าฉันไม่เป็นขอเป็นพยานครั้งละสามร้อยสามร้อยคนอื่นเขาอยู่
นี่ฉันก็ต้องขอบคุณนะ เพราะว่าฉันดึงมาจากคุณทนายรัชพลนะคะ
เออ นะคะ แล้วก็ข้อมูลข่าวสารดีๆจากมติชนนั่นเองนะคะ ที่เป็นข้อมูลอาจจะแบบว่าไม่รู้แหละเราอยากนำมาเสนอกันในวันนี้ก็คือเป็นสาระดีๆที่สตรีขี้เล่าอยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังจริงๆ เพราะว่าจริงๆบางเรื่องเราก็รู้แบบ ก็รู้มานิดหน่อยแต่ทีเนี้ยพอเรามารู้มากขึ้นมันเป็นสิทธิ์ของเรา
บางเรื่องเราก็รู้จากประสบการณ์ตัวเอง
ไม่ไม่รู้ไม่เคย
อ๋อเหรอ
อืมไม่
จริงอ่ะ ไม่เคยพูดได้ขนาดนี้เลย
สวยๆ
ฉันรู้จากประสบการณ์ตัวเอง ใครอยากรู้ก็มาถามได้
อ่านะคะอ่ะอยากรู้ประสบการณ์แล้วมาเสือกเรื่องของพี่กี้เขาเอาไม่ใช่
ได้ได้ฉันแบบว่า
ไม่ใช่ ได้ไหม
เฮ้ย มันเป็นการแชร์ไงในเมื่อบางคนบางคนชอบแชร์เราก็แชร์ได้
อืม
ประสบการณ์มันแชร์กันได้
เอาล่ะง่ายๆไม่ต้องอะไรก็ตามที่ใครมีปัญหาอะไรอยากมาให้สตรีขี้เล่าเราช่วยกันเป็นเขาเรียกว่านั่งเป็นศูนย์กระจายหรือว่าอยากจะมาระบายอะไรก็ตามนะคะก็ติดตามเราได้ทุกวันอังคารตั้งแต่
สี่โมงเป็นต้นไป
สี่โมงเป็นต้นไปสักครั้งก่อนที่จะไปใครที่มีปัญหาเรื่องของข้อกฎหมายอยากทำวีซ่า work permit หรืออะไรก็ตามมาปรึกษาได้ที่ ซี เอ็ม เอส Global เบอร์ขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยนะคะหรือว่าใครที่มีสินค้าที่อยากจะมาฝากขายนะคะอยากให้เรามา
มาหาเราได้
ช่องทางอีกช่องทางนึงในการที่เราจะจัดจำหน่ายให้หรือว่าช่วยให้ผู้ประกอบการมีช่องทางมากขึ้นก็ติดต่อมาได้ที่ L Shop ของเราเบอร์ด้านล่างอีกเหมือนกันนะคะหรือเอ่อให้ขึ้นด้านล่างแล้วกันไปดูกันเองเนาะนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ